จัดได้สวยมากอะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้พาชมสวนดอกไม้ หน้าที่ทำงานของตัวเองเนี่ยค่ะ ดอกไม้คือกลิ่นมันหอมอ่อนๆนะคะ เป็นแบบเหมือนดอกวัชพืชประมาณนี้ค่ะ แต่ปลูกแล้วก็จัดสวนได้สวยมากเลยก่อนที่มันจะร่วงโรยเนาะเดี๋ยวเราเที่ยวชม ข้างหน้านี่ก็จะเป็นอาซาเลียอาซาเลียก็เริ่มโรยแล้วค่ะนะคะ ก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ จัดได้สวยมากอ่ะปลูยาวไปถึงโน่นเลยนะคะ ขับรถผ่านไปมานี่คือสะดุดตา สีมันแจ่มมากเลย อันนี้เป็นทางเข้าหน้าเอาเลทนะคะ จัดดอกไม้ได้สวย คือชอบกลิ่นของมันหอมอ่อนๆค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาซาเลียบานเต็มที่เลยนะคะ จริงๆอาอาซาเลียเนี่ยมันอ่าถ้ามันได้บานแล้วนะคะ มันจะไม่ค่อยอยู่ได้นานเท่าไหร่ ถ้าเจอฝนก็จะไปเร็ว แต่ที่เนี่ยคือเสน่ห์ของมันก็คือมันจะค่อยบาน นะคะก็คือมันบานไม่พร้อมกันอันตูมก็ยังเหลือเยอะอยู่เห็นไหมคะเนี่ย นะคะก็คือได้เห็นหลายรุ่นว่างั้นเถอะ เสน่ห์ของกุหลาบพันปีค่ะ สวยนะคะเป็นทางเข้าค่ะ จัดได้สวยทีเดียวหอมอ่อนๆนะคะ มีความหอมอ่อนๆ ช่วงนี้ไปไหนก็จะประดับประดาไปเต็มไปด้วยดอกไม้นะคะหลากชนิด ของเกาหลีถ้าสู่หน้าร้อนก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ ไปไหนก็จะเด่นมากเลยตามอพาร์ตเมนต์สวนสาธารณะนะคะ ดอกนี้ เยอะมากเลย สะดุดตาค่ะปีนี้ได้ชมดอก อาซาเลียแบบจุใจมากเลยในสถานที่ที่เข้าไม่ได้ก็เข้าได้นะคะก่อนหน้านี้โอ้โหแบบเขาล้อมนะคะก็คือห้ามเข้าไปแบบ เจอผู้คนเยอะๆนะคะช่วงนี้มันก็เขาเรียกว่าคลายแล้วค่ะ นะคะคลายแล้วอ่าอาซาเลียแปลงนี้นะคะเขาอ่าเขาเรียกว่าปลูกเป็นรูปแผนที่ของประเทศเกาหลีค่ะ เกาหลีคำว่าเกาหลีก็คือรวมเหนือใต้นะคะก็ปลูกมาออกมาสวยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าทางเข้าของ อ่าเขาเรียก Lotte Outlet นะคะก็คือที่นี่เป็น Outlet นะคะเป็นใกล้ๆที่ทำงานของเรานี่แหละนะคะ ที่ทำงานของเรานู่นขึ้นไปเขาเรียกว่ากลางหุบเขานะคะนะคะก็คือเป็นทางด้านหน้า ความสวยงามนะคะ เล็กๆน้อยๆเพื่อความสุขทางใจก่อนจะเข้าทำงานค่ะช่วงนี้ ลูกค้าเยอะนะคะ โอเคค่ะหวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะเห็นดอกไม้สวยๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ